หมูกระทะเจ้าแหลกได้ประเทศอังกฤษข้าเจ้าเคมว่าเป็นหมูกระทะี่ฮะก็เปิดเป็นเจ้าแหลกอยู่ในประเทศอังกฤษอยูที่นีาสเคิสสถานที่แห่งนี้กินเธอเดียวดีเด้วพี่น้องขอบอกมากินอีกแล้วแต่สิฮะกินเมนูอื่นแทนอาหารเพิร์เมดเตนแนย่แซ่บแซบพี่น้องแต่ขอบอกเอาละหมูกระทะนี่บอกไว้สบายดีทุกคนคลิปในี้ติพาทุกคนไปห้าเหล็กกินเห็นอันข้าเจ้าโฆษณาหมูกระทะบ่เคยเห็นอันหมูกระทะข้าเจ้าขายอยู่ในประเทศอังกฤษพี่นนอะแต่ว่า เจ้าหนีนะจะเป็นเจ้าแหลกที่บอกพี่นอ้องยูเนวคาโซนี่พี่นอ้องก็เลยโอ้ยเห็นข้าเจ้ววาโคชนะยาพี่นอ้องเลยนัดก็วัวสิพาก,กันไปกินเนาะไปบนทำการพี่นอ้องว่ามันสีแสบโบมันสิเป็นตาบบหรือว่าสีอันคือมูกระทะอยู่ไทยโบพี่นอ้องคื่อยาให้พี่นอ้องโไดิกินดนได้หลอเกือบปีพี่น้องพอมาหอดก็สมีหลากหลายเมนูเลยเนาะที่ว่าเพิ่นเอามาให้เฮานะทุกคนอยู่หนีนะ เมนูเพ sí, ื u, na, ่อนหนาไมีห no ูบนำข่อยมากตัวเมนูที่มีหูบนำนี่แหละพี no ่น้องส่วนร้ายไปประเทศอังกฤษเมนูอาหารบ่ค่อยมีหูบโซนแต่นี่มีหูบโซ่นํำพี่น้องมากก็คือนี่แหละอาหารเพิ่นหนาะสั่งเป็นหมูกระทะมาพี่น้องพออยากจะลองกินหมูกระทะบ่ได้กินนานแซนนานแหละพี่น้องคนไทยเขาเสิร์ฟหมูกระทะแต่คนลาวก็จะเอิ้นซสีนดาษนะพี่น้องก็คือกันนั่นแหละเนาะส่วนร้ายส่วนประกอบเครื่องเคียงเครื่องปรุงนี่ก็คือกันนั่นแหละพี่น้องมากบเพื่อนเช้าหน่อก็เชามีของเพื่อนสา้าพวกเข้ากระพากันมากิน เซฟอยู่นีเพลน้องเป็นเซฟคนไทยพอสแถลงก็กคือแสบอยู่ด้วยอาหารเพลนนอตะเสียได้อย่างหนึ่งคือข้าวบดิลองแลายางเพลน้องเขาลองแต่มูกระทะอย่างเดียวเพราะว่าต่างหนาต่างตาสิมาก,กินแต่มูกระทะนี่พี่น้องเพราะว่าข้าวบดิกินโดนนานแสนนานแล้วเนาะไผ่ที่ว่ามักเนาะเขาลองไปจัดเบพลนนออาหารของเพลน,นอยู่นิคอร์โซเซิร์ชไปเลยเนาะสื่ออาหารว่าเดอะสยามซ่ามี่ซาเคี่ยวน้ำพี่น้องซาเคี่ยเพลนกระเสบอย,ยู่ดิ ข้ามูเจ้ามาเบิง้งเนาะว่าหาดข,ของเขาจ้าเป็นแนวดาเนี่ยพี่น้องนี่อันเป็นย่างจังว่าข่อยบ่มากินอีกแล้วพี่น้องข่อยสีห้ากินเมนูอื่นก็นย้อนว่าน,นี่ละข่อยใส่น้ำมันมูไล่โพดแล้วมันเต้นใส่มือคอยมือพองจนเ่าปานนี่ยัางม่ได้เศร้าเธอมือข่อยนะพี่น้องข่อยได้เอาโปเป็นละโปเป็นละ,นละพี่น้องขอลาบละก็มูกะเถากะถานทึงสี่แฉบปานน้กว่ากะลาบละพี่น,าาน้นองเออนั่นแหละว่าตัวเองใส่น้ำมันมูไล่โพดปกติแล้วขาเจ้าเฮ็ดขาเจ้ากะสิบวไซที่บอก ก็พอจ่ายใส่ไซน้อยเดียวแต่ข่อยใส่เลือดเกินนาะใส่จนหงพอสั่นก็คือมันฝงใส่มือพี่เนาะมือกระแทกาจอกกระเสบอยู่ได้แต่ว่ามันบวชไวอยูนะอย่ว่าเฮาปิงเฮาอยางเนี่ยอะพี่น้องมันขวนมันอันานั้นอันนี้เนี่ยแต่ถ้ามาสกินอีกบอกก็กินอยู่พี่น้องแต่โดนๆจะสิไปร้อยกินเถื่อนหนึ่งพี่น้องบวชไวเนาะกินอะไรให้เถื่อนนี่ก็คือมันฝงส่วนร้ายเหล่าคือคือยู่บา้านเฮาเนาะมันก็นสิมีอันพวังเครื่องปรุงหรือว่าพวกสีนนะสนดาดนี่นะ หมูดาดนี่นะมันจะเป็นหมูที่ว่าขาเจา้าหมูสดนะนะแต่ว่าอยู่ในมันจะเป็นหมูมกักแต่สาหรับใครที่ว่ามากหมูมักก็คือมาล่องกินเมืองใดนะมาลองซิมเมิองหานเพื่อนก็นโอเคเนาะสะอาดดีหล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีหลากหลายเมนูเฮ้ยเหลือกินเนาะขั้นขอยมาสุดนาน์เราขอเอาหมูกระถาแล้วขอตั้งใจสิกินพวกันเป็นพวกขนมจีนนะพี่น้องขนมจีนเพื่อนก็นมีไรมีท่างขนมจออขนมจีนมีต้มยำกุ้งมีพัดถอพัดไทยมีหลายเมนูเลยนะพี่น้องมีแบบ มีนูติคายแบบยุไทยเลยนะร้ายค่ะก,ก็พี่น้องแต่ส่วนร้ายก็คือพ่อคอยตั้งหน้าตั้งตางสิมากินหมูกระถะว่ะซ่านหมูกระถะก็จะก,ก็แซบอยู่ดอกแต่ปัญหาคือมันลําบากในการกินขนาด้ยทราบสิได็กินก็คือมานยีงมาอย่างเย,ยู่พ่อและพี่น้องสุนาตั้งใจสิไปจัดตำมะฮงแซบๆเนาะเป็นพวกตําปลาตำเหล้าเนี่ยก็สิคักขนาดพี่น้องเอ้ยพวนคอยกับสามีของหมู เราก็สั่งไก่สเต็กม,มากินเนาะสองคนเราแล้วก็เสียงเพื่อนรองสีดาดนะขอผ้าสามีขอเมื่อร่าแล้วแต่ขอโบ่เคยพาเพื่อนไปกินมูกระทะเคยพาไปกินสีนดาดนะพี่อนแต่พาไปกินพวกเป็นอาหารจีนพวกมาล่าฮอตพอตใชนะแล้วก็กินน้ำด้อยู่สามีของเราเราบ่มากินเพ็ดเนาะแต่สามีของมูขอขอีกฝ่าเรากินเพ็ดได้อันนี้นะเออเพราะว่าบ้เราก็อยู่กับเมียเราสองคนเรามีอะไรใหดกินให้กันสิเราก็สมัครกินเพ็ด้แต่ สามีคนที่เพิ่นอายูก็พ่อก็แม่แต่ยุก็อยเสียส่วนไรเพิ่นลักกินแต่อาหารของแม่เพิ่นนี่เนาะเพิ่นบุคคลได้กินอาหารของ่อยเพราะสนันก็คือบปปันได้หน่อยถาโบมากินเพสแต่ละเทือนก็คือ่อยเห็ดกินเห็ดย่างห้กัน่อยจะบบอไซหมกพีแข่เล่าเนาะแต่ว่าถาอาหารได้สิว่า่อยเป็นคนเห็ดเนาะแล้วเห่าเห็ดโบเพสเสร็เแล้าก็กินน้ำเห่ายูพี่นนองแต่ว่าถาเป็นเพสเพสแล้วเราโบกินน้ำเห่าจ้ากดีก็พี่นนองนั่นแหละไม่พี่นนองหมูกระทะ จ้าแรกเปนประเทศอังกฤษแลวกรครังแหลวเราที่เคยได้กินหมูกระทะอยู่ประเทศอังกฤษนี่พี่น้องส่วนร้ายอาหารไทยอยู่นี่ก็จะร้ายพี่น้องแต่ว่าข้าจะบริเฮ็ดเมนูนี่เนาะพี่น้องข้าจะบริเฮ็ดเมนูหมูก,กระทะข้าอาจจะเฮ็ดเป็นเมนูอาหารไทยเป็นอาหารจานเดียวสินะเป็นผวกตําผวกพัดไทยผวกเขาพัดผวกพะแนงไกผ่ผวกต้มยำกุ้งมันมีร้ายเนาะาอาหารไทยอยู่นิวคาสโซนก็บกักจ้ร้ายกันพี่น้องมีร้ายห่านยู่เนาะผลก็เคยไปลองซสี่หาห่านนะเด้พี่น้อง อาหารไท่นะแต่ว่ากะคือว่าหลายเราพี่น้องเพราะว่าอาหารอาหารนี่ยเขาจะเห็ดเพื่อคนเมืองนอกนะมันจะบวไรรสชาติแบบเป๊ะร่อยเปอร์เซ็นคือว่าเขาก ah an, ah an, ินอยู ah ่ไทยกินอยู่เล่าเนาะเขาจะเห็ดเป็นรสชาติเพื่อคนเมืองนอกเนาะอาจจะบวไรแบบเป็นรสชาติที่ว่าเขาต้องการร่อยเปอร์เซ็นแต่เขาเจาะกัเห็ดเพื่อคนเมืองนอกแล้วก็บรรติเขาจะได้เนาะเพราะว่าเขาเจาะอาขายให้คนจำนวนลายเนาะที่เป็นคนต่างชาติเนาะคนอังกฤษอย่างเราพี่น้องเพราะสั้นคือ เขาก็ต้องเห็ดอาลูก้าเนาะแต่ว่าถาเวลาเข้าไปเนาะเห็นเป็นคนลาคนไทยไปสิเขาก็สั่งเขาเพิ่มบอกเขาจะเ่าเพียด้วยว่าให้เขาจะเติมปลาแดงกสนะเอาผ่าร้าไลสิเขาจะเห็ดใส่เข้า

Bye. Uh -oh. y <laughs> ddymuniad <laughs> พอกินหมูกระทะเรียบร่อยแหละขอก็ไปแวะ์มาร์เก็ตเอเชียพี่น้องได้มาหลายอย่างเลยอันนี้เป็นเฮดพี่น้องแล้วก็จะมีซีฟู้ดสิงไข่ตะไคร้กระไดมาน้ำข้าวเจ้าพี่น้องไดมาหลายอย่างนเป็นหัวกระซายอันนี้เป็นหอยหอยหน้าบานเห่าหนะพี่น้อง วา่าเสายมาใส่ตามสมงไดเป็นพงสู้รถมานําพี่น้องหรือว่าแป้งนัวเนาะคนละก็เ,เจิญแป้งนวแล้วก็ที่สําคัญไดตัวนี้มานําพี่น้องกระปูน้าเขาสิตั้มปนพี่น้องเขาอยากกินปนปูน,ปน้าเขาเลยสื่อมาเนาะในราคาประมาณหาเปล่าปลายหกเป้่านี่พี่น้องกนให้ราคาประมาณเกือบแสนซ้าเนาะพี่น้องนี่นจะเป็นข้าวปุ่นวียัดข้าวปุ่นนี่สื่อมาเหมืนอนไล่ๆเพราะว่าโดนๆดาจจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียเทื่อนึงเนาะ นี่จะเป็นสุดเฮ็ดพี่น้องแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเซนร้อนคือได้มาหลายอย่างอยู่พี่น้องนี่เด้พี่น้องที่สุดเฮ็ดร่วมาะกได้มาอยู่พี่น้องสื่อมาไม่ยันเพราะว่ายอีหยังตัวเองเป็นคนที่มากกินเนาะโซดดีอย่างหนึ่งคือพอแม่ซามีนะคะจากบัวลาติได้หิเรืืองการกินของเห่าในพี่น้องอันนี้เป็นแผ่นมีกวางนอกก็สือมาป้าไว้อันนี้แหละเป็นเขาเนี้ยต่างแกไปสื่อข้าเนี้วก็คือเสีามากินกับปนกับปูนนั่นแหละพี่น้องก็จะมีซอสหอยแนยซอสซุกี้ที่สำคัญ,ญไดญตัวน,นี้มานำเป็นเข่ง,หน,ง,นงขหนึ่งขา เพราะว่าข่อยบ่มีหัวดพี่น้องก็เลยได้ตัวนี้มาเออนั่นแหละพี่น้องก็คือมีอีกยังกับอะแดปบใส่ไปนอแหละอีกอย่างหนึ่งก็คือข่อยเบิ้งมัดกับแข้งแห้งทนทานนี่มันคือใส่ได,ด้ดนยีดอกพี่น้องเมื่อนี่ก็คือใส่ไปเบิดประมาณเก่าสิบเ้าเนาะจากซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียส่วนตัวนี้แหละเป็นมาม่าเขางีปุน่นะพี่น้องสามีข่อยละมักเนาะไปทุกข้างแล้วก็ต้องซสือมาของโปรดของมักคุณสามีเนาะกะปิกระไดมาได้พี่น้องตัวนี้เป็นกะปินะเพราะว่าข่อยยังกะปิตัวเก่าข่อยเบิเบ้แล้วเนาะ กะปิตัวนี้จะเป็นน้ำตาลอ้อยทุกคนน้ำตาลอ้อยกระสือมาเนาะพอเวลาเห็ดกินเห็ดหยามันจะง่ายแล้วกลดยเป็นเข้ากำสามีขอสือมาพี่น้องอันนี้นะเพื่อเราเห็นมันงามเพื่อเราเขาบ่เคยกินแบบนี้พเพื่อเราอยากกินพี่น้องขอมือได้แล้วมีเวลาสิคุกเยควนกินเนาะจะเป็นเข้ากำแต่โบหัวมันเป็นเข้าเนีย้ยวบราเรเป็นเข้าเจ้าพี่น้องหนึ่งโล่แต่บบหัว,ววิธีคุกจะเขาคุกแนวได้พี่น้องต้องไปเปิดบางยูทู e อีกเทือน,นึงว่า,าจะเห็ดเนวได้เนาะวิธีเห็ดแอ่แะพี่น้องบรรดาอาหารเท่าขอยสื้อหมื้อนีนนอะ จากซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียสำหรับคลิปนี้กากไหวสำานาขอบใจร้ายๆทุกคนที่เขามาเบิงสำหรับหมูกระทะก็คือแสแปรยูโรจ้าสำหรับใครที่อยากกินกับไปตามเลยเลยเจ้าพี่เ้างเป็นเจ้าแหลกว่าสันในเนื้อคาโซทุกคนลองไปกินมั่งเด้ออาหารขขงเพล่นกระเสบหล้ายมีหลากหลายเมนูเนาะให้เลือกและที่สำคัญก็คือจะสสีห็นคนไทยนะพอ,อยังเซฟเขาเจ้าเป็นคนไทยหล้วกับเสีเนแขกที่เข้าจ้ามากินกับเป็นคนไทยกันที่หลังพ้าสันก็คือสามรถรแปลภาษาไทยได้